สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เก้าเก้า แคมปิ้งนะครับนะฮะ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องอาติดปืนนะครับ นะครับของแบรนด์ Vector Optics นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Veyron นะครับอัตราขยายก็ สองถึงแปด เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ สามจุดสอง มิลนะครับท่านสมาชิกนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะฮะตัวกล้องนี้นะฮะหนักอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมนะฮะ ความยาวของตัวกล้องอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ท่อ สามสิบ นะฮะนะครับตัวนี้ก็ เส้นเล็งเป็นแบบจุดแดงนะครับนี่ เป็นไฟจุดแดงจุดนี้ฮะ นะครับมีสีเดียวนะฮะคือสีแดงแบบนี้นะครับเส้นเล็งเข้านะครับ เห็นไหมฮะเป็นไฟจุดแดงจุดเดียวนะครับ นะครับ ตัวนี้นะฮะ หน้าเลนเนี่ย ยี่สิบแปดมิลเอ้ยสามจุดสองมิลโทษครับหน้าเลนเนี่ยสามจุดสองมิลนะครับท่อสามสิบเป็นตัวปรับนอกนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำ ปรับ set zero ได้ นี่นะเวลาปรับก็ยกขึ้นนะฮะนี่ นะครับสูงต่ำ ตัวนี้สูงต่ำซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องรางถ่านนะครับ ตัวนี้ไฟเนี่ยปรับความเข้มของแสงเนี่ยหนึ่งถึงหกนะฮะหนึ่งถึงหกเท่านะครับไม่ใช่หนึ่งถึงหกระดับนะฮะความเข้มของแสงนะครับเนี่ยปรับปรับความเข้มของแสงนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องรางถ่านนะครับท่านสมาชิกนะครับ นี่นะฮะ นี่ ตัวนี้ก็จะมีซีลยาง นะฮะตัวกล้องนี้นะฮะอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับนะฮะ กันน้ำนะฮะกันหมอกกันฟ้าได้ดีนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปรับซูมนะฮะ เริ่มตั้งแต่สอง ถึงแปดเท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับท่านสมาชิกนะครับ นะฮะ นะครับสำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยนะฮะที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะ แต่ถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับใช้งานนะครับนะฮะ ตัวนี้ปรับเลนตารุ่นนี้นะฮะความพิเศษของเขา คือเขาจะมีแนบสปริง แนบสปริงเนี่ยจะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทกของปืนที่มีราคาสูงๆนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทกนะครับนะประโยชน์ของเขานะตัวนี้ติดกับปืนลูกซองสวยนะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะ เนี่ยกล้องตัวเล็กนะ สวยนะฮะนี่กล้องจิ๋วนะฮะ นี่ นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะฮะ อุปกรณ์ของเขานะที่จะแถมนะครับ ประกอบไปด้วยฝานะครับเปิดปิดหน้าหลังนะครับเป็นฝากระดกนะท่านสมาชิกนะครับ นะฮะ ฝากระดกนะฮะเปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะฮะ มีผ้านะครับผ้านี่ นะครับพร้อมโบชัวเขานะครับ หนึ่งชุดนะครับเนี่ยผ้าทำความสะอาดนะฮะ หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวไขควงนะสำหรับปรับ zero นะฮะนี่ครับ เนี่ยเป็นตัวหมุนนี่ฮะนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยนี่ครับหนึ่งชุดนะครับไขควงหนึ่งชุด นะครับแล้วก็จะมี ถ่านนะครับ นะฮะ เป็นถ่านแบรนด์ Panasonic นะครับใช้หนึ่งก้อนแถมให้สองก้อนนะครับท่านสมาชิกนะครับ นะครับแล้วก็จะมี เลเซอร์แดงนะครับนะฮะ ทีเป้าเดี๋ยวตัวนี้ปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้นะครับนี่ รูนี้นะฮะนะครับ หนึ่ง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 ชุดนะฮะ แถมหนึ่งชุดจะต้องใช้ถ่านสามก้อนนะครับแต่ว่าทางร้านจะแปะให้หกก้อนนะครับนี่แถมให้หกก้อนนะถ่านนะเลเซอร์ชี้เป้าหนึ่งจุดหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็จะมีระดับน้ำสำหรับตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีขานะครับ นี่ขาแบบมองลอดศูนย์นะครับ หนึ่งคู่นะครับขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็จะมีไฟฉายนะครับนี่ ของแถมจัดเต็มนะครับไฟฉาย เดินป่านะพร้อมสายชาร์จไปบ้านนะฮะตัวนี้ชาร์จแบตในตัวนะครับ หนึ่งเซตนะครับนะฮะพร้อมคลิปหนีบนะครับ นะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อครับเนี่ยติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับท่านสมาชิกนะครับ นะครับสินค้าเนี่ยนะฮะเรามีหน้าร้านนะครับนะฮะ ว่าท่านไหนสะดวกก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าที่ร้านนะฮะนะครับ ก็อยู่ที่คลองถมเก่านะครับตรงตึกอ่าเศรษฐีวันพลาซ่านะครับ ถ้ามาไม่เจอก็ติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับนะสินค้าเรามีหน้าร้านนะครับ นะครับตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้นะฮะ สำหรับเงื่อนไขการรับประกันนะครับสินค้าถ้าซื้อไปไม่ตรงปกนะครับ ร้านยินดีรับคืนภายในเจ็ดวันนะครับแต่ถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนทางร้านก็จะเคลมหรือเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับท่านสมาชิกนะครับตัวนี้สินค้าเนี่ยรับประกันศูนย์นะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับราคาเขานะครับนะ เวลอนนะครับ สองขีดแปดคูณสามสองนะครับ ตัวนี้ประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับท่านสมาชิกนะครับลืมบอกนะฮะเวลอนนะครับราคา สองแปดคูณสามสองนะครับนะฮะ ตัวนี้นะฮะราคาก็อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับท่านสมาชิกนะครับนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งว่าแจ้งเตือนนะฮะทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ